สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีครับที่ 21 นะ 21 มีนาคม 21 นะแต่เวลาพูด 1 มาเดี๋ยวจะเป็น 27 อะไรเงี้ย 21 มีนาคมครับ 2567 ครับโอ้โหเดือนมีนาคมก็เหลืออีกแค่ 10 วันเท่านั้นครับก็จะผ่านไปแล้วนะเดือนหน้าอุ้ยวันหยุดเพียบเลยครับเทศกาล วันสวัสดีปีใหม่ของไทยนะครับเทศกาลสงกรานต์ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะแล้วก็ได้หยุดกันเยอะด้วยใช่ไหม <laughs> กำลังวางแผนอยู่ว่ายังไง <laughs> เพราะว่าปีที่แล้วก็ ทำท่าว่าจะไม่หยุดแต่เจอกระแสไม่ได้ก็ต้องหยุดนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับก็เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็ได้ถือเป็นวันพักนะเป็นวันพักได้หยุดหายใจหายคอนะครับได้พักร่างกายได้กินอาหารนะไปกับลูกสาวเย็นก็กลับมาเล่นกับหลานๆนะก็ถือว่า เป็นการรีแลกซ์ผ่อนคลายครับแล้วก็มีข่าวดีช่วงของเย็นย่ำนะ <laughs> เย็นย่ำก็มีข่าวดีของในไลน์ของ พี่โทมิคุงนะเดี๋ยวเขาว่ากันละกันอ่ะเช้านี้ก็จัดเหมือนเดิมนะครับเป็นเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะนี่คู่กันอย่างนี้เลย1หลอดนะครับบรรจุ20เม็ด620 บาทส่งทั่วไทยครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมดีแนกผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเม็ดไวน์องุ่นแดงนะครับไวน์องุ่นแดงเนี่ยทำให้คนฝรั่งเศสเนี่ยมีอายุยืนที่สุดในโลกนะครับจากการสำรวจทำสถิติมาแล้วแล้วก็ช่วยทำให้ ร่างกายเกิดความสมดุลครับปรับสภาพความร่างกายเรื่องการเหนื่อยล้าเรื่องการอะไรต่างๆเนี่ยนะปรับสภาพให้ดูดีแล้วก็ช่วยดูแลอวัยวะภายในนะครับให้ ชะลอนะ ยืดอายุการใช้งานให้นานๆนะครับเรื่องผิวหน้าผมอะไรต่างๆเนี่ย ช่วยเราเยอะจริงๆนะผมก็ทานมาโอ้2 ปีกว่าแล้วนะ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับวันนี้จัดเป็นน้ำเย็นนะน้ำเย็นก็ได้น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้แต่น้ำร้อนอย่าไปเอาแล้วกัน <laughs> ชื่นใจ สนใจสกิดครับ TONTCRAB ต้นครับสั่งทางไลน์มาเลยหรือจะ บอกมาทางช่องก็ได้นะอ่ะ วันนี้ตั้งใจจะพูดถึง3นักเตะของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเอมิล สมิธโลครับลิสเนลสันรวมถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ว่าอนาคต นับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไง ตามความวิเคราะห์ของตัวเองนะ คาดการณ์ผิดถูกไม่รู้ <laughs> ผิดถูกไม่รู้นะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอความแสดงความยินดีกับทาเคโรโทมิยสุก่อนครับแบ็คอเนกประสงค์กองหลังสารพัดประโยชน์จริงๆของสโมสร Arsenal ครับที่ได้รับการต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะแม่ผมพยายามจับภาพนะ จับภาพการต่อสัญญา ระหว่างพี่เสือเบนไว้ กับโทมิคุงว่าเป็นวันเดียวกันหรือเปล่า ว่าเป็นวันเดียวกันหรือเปล่านะแล้วก็ค่อยมาปล่อยมีเดียนึกออกใช่ไหม เพราะดูจากเสื้อผ้าหน้าผมของทั้งพี่เอดูกัสปานของทั้งพี่มิเกลเรต้าแต่ว่าชุดเขาอะหน้าตาเขาคงเหมือนเดิมนะแต่สังเกตที่ชุดตรงนั้นเอ๊ะมันจะเป็นวันเดียวกันไหมนะ <laughs> ไม่ใช่จับถูกนะไม่ใช่จับผิดนะพยายามจับถูก เอ๊ะสงสัยคงเซ็นวันเดียวกันแล้วว่ะนะแล้วก็ค่อยๆปล่อยมีเดียมานะครับเมื่อวานนี้พี่เสือไม่ใช่ ทาเครุโทมิคุงนะก็ได้รับการต่อสัญญาครับสัญญาเดิมของโทมิคุงเนี่ยจะหมด มิถุนานะจะหมดมิถุนาปี 2025 หลังจากที่ย้ายมา Arsenal นะครับแล้วก็ ย้ายมา Arsenal เมื่อปี 2021-22 ตอนนั้นย้ายมาจากบูโลยานะครับจากกาโชเซเรียอาด้วยค่าตัวตอนนั้น16ล้านปอนด์16ล้านปอนด์นะย้ายมา 2021-2022 และสัญญาจะหมด ปี 2025 ก็คือปีหน้านะก็คือปีหน้าแต่ Arsenal ครับได้ต่อสัญญาไปจนถึงวัน มิถุนา 2026 ยืดไปให้อีกแล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาไปอีก1ปีโดยปกตินักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเมื่อสัญญาจะเหลือ2ปีเนี่ย โดยธรรมเนียมปฏิบัตินะครับโดยธรรมเนียมนะที่พูดง่ายคือแบบที่เห็นโดยทั่วไปอ่ะพอสัญญาเหลือ2ปีเนี่ยจะมีการ ส่งซิก <laughs> มีการพูดคุยนะครับมีการ เจรจาต่อรองกันว่าเป็นยังไง2ปี จะหมดแล้วนะอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ Arsenal ก็เลย รีบต่อสัญญาไปให้กับโทมิคุงจนไปถึง 2026 นะครับพร้อมออปชั่นขยายสัญญา1ปีโดยอัตโนมัติเลยเพราะนั้นโทมิคุงจะอยู่กับเรายาวๆเลยนะครับสำหรับแข้งสารพัดประโยชน์นะตอนที่ย้ายมาเนี่ยตอนที่ย้ายมารู้สึกว่าจะเป็นวันสุดท้ายของการซื้อขายเลยนะครับวันสุดท้ายของการซื้อขายเลยแล้วก็ ซื้อมาถือว่าถูก16ล้าน ซื้อมาท่ามกลางความฉงนสนเท่ ฉงนสนเท่ทันไหมคำนี้ทันกันไหม ด้วยความสงสัยเคลือบแคลง ใครวะ <laughs> ใครวะเพราะว่าต้องยอมรับโดยตรงนะครับนักเตะเอเชียที่มากับ Arsenal เองเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ นะ อินามุโตะถ้าจำกันได้ชุนอิจิอินามุโตะนะตอนนั้นที่เข้ามาเป็นกองกลางนะครับเข้ามาในแวบๆมีหลายคนบอกแม้เข้ามาเพื่อขายเสื้อเข้ามาเพื่อตีตลาดของเอเชียนะตอนนั้นถ้าจำกันได้นะครับและอินามุโตะก็ไม่สามารถทะลุขึ้นมาได้ก็ต้อง bye bye ไปอีกคนก็จะเป็นนักเตะเกาหลีใต้ ใช่ไหมเกาหลีใต้แล้วก็มีญี่ปุ่นมาอีกคนหนึ่งอ่ะรู้สึกแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะ ทะลุได้นะใครจำชื่อได้ก็บอกมาหน่อยนะครับเกาหลีใต้นั้นตอนนั้นศูนย์หน้านะ มาแล้วก็ไม่สามารถทะลุได้จนมาถึง ตัวของโทมิคุงเนี่ยแต่โทมิคุงเนี่ยเรื่องของเรื่องคือเขาเล่นที่โบโลญาอยู่แล้ว เขาเล่นเป็นตัวหลักที่โบโลญาอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ เกิดข้อสงสัยไปด้วยแล้วก็จะเข้ามาเฮ้ยจะเก่งจริงหรือเปล่าวะ จะเก่งจริงไหมจะ มีความสามารถพอหรือเปล่านะแต่พอไปดูสถิติตอนนั้นที่โทมิคุงเล่นให้กับโบโลญาเนี่ยเฮ้ยไม่เบานะโทมิคุงตอนนี้อายุ25ขวบนะครับ25ขวบแล้วก็ เล่นกับโบโลญาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ60กว่านัดอันนี้นับเฉพาะในเซเรียอานะครับนะ เล่น29นัดเมื่อปี2019แล้วก็2020เล่น31นัด2021-22เล่นไปนัดเดียวนะแล้วก็ลงไปก็ตีเอากลมๆง่ายๆ60นิดๆนะในเฉพาะการโชว์เซเรียอานะแล้วก็ยิงไปได้3ประตูแอสซิสต์ไป3นะครับพี่มิเกลต้าคงเห็นอะไรพี่เอดูกัสปานคงเห็นอะไรแหละที่ ไปดึงตัวฉกตัวมาถามผมตอนนั้นน่ะ ผมยังนึกเลย เอามาอีกแล้ว <laughs> ญี่ปุ่นจริงๆนะเพราะว่าที่ผ่านมาประสบการณ์มันเห็นอยู่ไงว่าเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะสอดแทรกได้นะตอนนั้นเราก็มีทั้งฝีมือทั้งโอ้นะทั้งหลายคนน่ะก็ยังอยู่แต่ว่าไปไปมาๆครับสิ่งที่ทาเครุโทมิยสุ ทาเคเฮโรนะโลนะไม่ใช่ลินะทาเคโรนะ แสดงให้เห็นว่าโอ้ย แม่งฝีตีนดีว่ะ รูปร่างใหญ่โตนะครับสูงใหญ่ความเร็วใช้ได้นะความมุ่งมั่นมั่นใจเลือดนักสู้บูชิโดอ่ะ เฮ้ยของจริงนี่หว่า นะของจริงนี่หว่าแล้วก็สามารถที่จะรับมือบรรดา ตัวเก่งๆของทีมต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่แหละสิ่งที่ทางพี่เอดูกัสปานกับพี่เมโกต้า เขามีแววตาทีมสเกลเนี่ยต้องยอมรับในสายตาอันเฉียบคมเฉียบแหลม ของทีมสเกลด้วยนะครับพอสเกลก็ต้องไปดูก่อนใช่ไหม พอไปดูแล้วก็ถึงจะทำรายงานมามีคลิปอะไรมาทางให้พี่มิเกลเดต้าหรือทางพี่เอดูไอ้คนนี้น่าสนใจนะน่าจะมาเล่นตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนั้นได้นะครับและไปมาพี่แกที่มาจากแบ็คขวา แต่เล่นให้ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ แต่พอมาเล่นให้กับเรามายืนแบ็คขวาแบ็คซ้ายแบ็คขวาแต่แล้วก็มายืนแบ็คซ้าย ได้ด้วย แรกๆอาจจะมาเก้เก้กังๆหน่อยนะครับเก้เก้กังๆหน่อยแต่ว่า หลังจากที่ปรับสภาพได้หลังจากที่ปรับแท็กติกปรับความเร็วของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้สิ่งที่ทาเครุโทมิสุแสดงให้เห็นคือเฮ้ย ซามูไรตัวจริงไว้คนนี้ไว้นะเอาแล้วก็เล่นได้สารพัดประโยชน์นะครับ สำคัญเลยคือเพื่อนร่วมทีมเนี่ย มีความรักใคร่ด้วยความที่เป็นคนเอเชียนะความอ่อนน้อมถ่อมตนมันมีนะความนอบน้อมความอะไรนะความสุภาพ นะเขาก็สไตล์เขานะโค้งนะยิ้มแย้มแจ่มใสและสำคัญคือเรื่องภาษาพี่แกโอ้โห ผมมาเซอร์ไพรส์นะถึงแม้เขาจะเล่นในอิตาลีนะเซอร์ไพรส์เลยตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ ในรายการหนึ่งน่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับของที่ตอนนั้น Arsenal จำไม่ได้จะเตะใครแล้วก็ โทมิคุงเป็นคนไปสัมภาษณ์อ่ะเป็นคนถูกรับเชิญไปสัมภาษณ์โอ้โหภาษาอังกฤษโคตรดีเลย โคตรดีเลยภาษาอังกฤษ มันก็เลยทำให้การสื่อสารน่ะไม่เป็นอุปสรรคเลยสำหรับในตัวของโทมิคุงแต่ว่านะเขาไปเล่นที่อิตาลี 2-3 ปีนะมันก็เลยทำให้เขาจะต้องพัฒนาเรียนรู้อะไรต่างๆเรื่องของภาษาเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นอุปสรรคในการสื่อสารเพราะนั้นก็โอ้โหถือว่าดีจริงๆนะพี่น้องเพื่อนร่วมทีมมีความรักใคร่นะโดยเฉพาะหลังจากที่ยิงประตูได้ในนัดไหนวะที่ยิงเยอะๆที่เรายิงเยอะแล้วก็พี่โทมิคุงยิงประตูได้ เพื่อนร่วมทีมเข้าไปร่วมแสดงความยินดีนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บล่าสุดนี่หลังจากที่บาดเจ็บกลับมาแล้วกลับเข้าสู่ทีมที่ผมเคยให้ดูภาพไปแล้วว่าเพื่อนร่วมทีมก็เตรียมรับน้อง <laughs> ตบกระบาลกันเตะตูดอะไรกันก็เป็น บรรยากาศที่น่ารักนะครับแล้วก็ได้รับการต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยมันก็เลยเป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมล่ะทั้งกับทีมด้วยนะกับนักเตะทั้งทีมกับตัวนักเตะเองด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ ช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานะการเงินของเราก่อนที่พี่ต้าจะเข้ามาเนี่ย สถานะการเงินของเรายังไม่ค่อยดีกว่าจะต่อสัญญานักเตะแต่ละคนเนี่ยรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก ใครจะคิดครับว่าวันหนึ่ง Arsenal จะซื้อนักเตะในราคาระดับ100ล้านได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฐานะการเงินเราดีครับอยากต่อเลยนะถ้าเห็นว่ามีคุณค่ามีประโยชน์กับทีมในอนาคตต่อเลยไม่มีการลังเลแล้วก็ทำให้นักฟุตบอลให้ทำให้แฟนบอลรู้สึกใจชื้นขึ้นมาด้วยนะโดยเฉพาะเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาโดยเฉพาะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เผื่อที่ล่าสุดที่เคยเล่าให้ฟังเข้ามาเกือบ92ล้านยูโรนะครับก็ 3,000 เกือบ 3,600 ล้านบาทก็นั่นแหละเป็นเงินทุนเรืองรองเป็น budget ที่จะมาใช้ในเรื่องของการต่อสัญญานักเตะเรื่องของการที่จะเป็นนักเตะใหม่ๆที่ไปจ้องที่จะอยากจะเอาเข้ามาในช่วงของ ปิดฤดูกาลนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ Arsenal เรามีความเปลี่ยนแปลงจากหลายๆปีที่ผ่านมาจะบอกว่ารวยขึ้นก็ยังไม่กล้านะเตรียมเนื้อเตรียมตัว ต้องบอกว่า ฐานะการเงินดูมั่นคงขึ้น <laughs> อย่างนี้ดีกว่าแล้วจะบอกรวยเดี๋ยวทีมอื่นเขารวยกว่าเราเยอะเนาะทีมอื่นเขารวยกว่าเราเยอะของเราค่อยๆรวยค่อยๆเริ่มมีฐานะการเงินมั่นคงขึ้นเริ่มมีเงินเก็บ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> นะสำหรับ Arsenal เรานะครับก็ยินดีกับโทมิคุงด้วยว่าแฟนๆคงจะ ยินดีกันนะครับวันนี้ตั้งใจจะใส่เสื้อญี่ปุ่นแหละแต่ว่าแม่มันมีอีเวนต์ของทีมชาติไทยตอนช่วงเย็นก็เลยต้องใส่หน่อยอ่ะมาในรายของ3คน ที่บอก นะครับ ข่าวเราที่มีเรื่องของจะเอานักเตะคนนู้นคนนี้มีนะครับมีเยอะแยะมากเลยแต่ว่ารอ confirm ให้มันแน่นให้มันหลายคนและหลายคนผมยอมรับผมยังไม่ไปได้ไปดูฟอร์มเลย ชื่ออะไรแปลกๆอะไรและตอนนี้มีข่าวกับศูนย์หน้าเยอะนะ มีข่าวกับศูนย์หน้าเยอะ พวกกองกลางอะไรก็มีอยู่แต่ว่าตอนนี้เงียบๆไปตอนนี้มีข่าวศูนย์หน้าเยอะตอนนี้ขออนุญาตมาพูดวิเคราะห์ ในส่วนตัวของตัวเองแล้วกันนะว่า นักเตะของเรา3คนตอนเนี้ย ที่ดูแล้วบทบาทกับทีมน้อยมาก ทั้งที่ดูแล้วดูทรงดูแววตอนแรกเฮ้ยน่าจะมากลับมาช่วยทีมได้อะไรมาแต่ว่าตอนนี้บทบาทน้อยลง เนื่องจากตามสถานการณ์ต่างๆคงเห็นนะครับ และเรื่องคือเราตกรอบไวในเรื่องของคาราบาวครับมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวทีให้กับเด็กๆเท่าไหร่ ที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของเอมิลสมิธโลนะครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียและในรายของลิสเนลสันซึ่งลิสเนลสันเพิ่งต่อสัญญาไปนะทั้ง3คนนะตอนนี้พูดเหมารวมแล้วกัน พูดเหมารวมแล้วกัน ในอนาคตในปีหน้าเนี่ย เอางี้10นัดที่เหลือก่อน10นัดที่เหลือของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในอีกกี่นัดที่เหลือไม่รู้ของในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ต้องมารอลุ้นกันว่าทั้ง3คนจะมีโอกาสลงไปไหมลงไปโชว์ฟอร์มไหมลงไปเปลี่ยนเกมไหมลงไปพลิกเกมไหมลงไปทดแทนตำแหน่งพี่ๆได้ไหมเพราะตอนนี้นะครับตำแหน่งต่างๆเริ่มลงตัว นะนักเตะที่หายเจ็บที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้กลับมาเกือบหมดแล้วนะในรายของ มากันเยสล่าสุดก็มีที่ว่าถอนตัวจากทีมชาติบราซิลนะครับ กาเบรียลมากันเยสมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อเอ็นร้อยหวาย กล้ามเนื้อร้อย แต่ ผมใช้คำว่าแต่นะความคิดผม ว่าพี่ต้ามีเหลี่ยม <laughs> ไม่รู้นะผมว่า ใจเราคิดเข้าข้างตัวเองป่ะจำได้ไหมเมื่อทักตอนฟีฟ่าเดย์เมื่อปีเมื่อ ช่วงที่แล้วก่อนที่กลับมาช่วงเนี้ย ที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ถอนตัวจากทีมชาตินอร์เวย์ถ้าใครจำได้มีอาการบาดเจ็บ จำได้ไหมและสุดท้ายพี่แก แมตช์นั้นจะต้องลงเจอใครว่าหลังจากที่จบแบบทีมชาติอ่ะ พี่แกกลับมาเล่น ต่อ <laughs> เมื่อกี้สัญญาณ การ ไป15นาทีแล้วพี่แกตัดออกนะก็เลยต้องมาต่อเมื่อกี้พูดถึงอะไรพูดถึงในรายของกาเบรียลมากันเยสนะครับที่ต้องถอนตัวจากทีมชาติที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเอ็นร้อยหวายนะ แต่ว่าในใจผมว่าเอ๊ะพี่ต้ามีเหลี่ยมหรือเปล่า <laughs> นะเพราะว่าจำได้ตอนที่เออร์ลี่บาร์ฮอลแลนด์เจ็บอะตอนนู้นนะทีมชาติฟีฟ่าเดย์อะ เขาก็ แจ้งถอนตัวมาแล้วสุดท้ายลงมาวิ่งต่อเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า พี่มากันเยสของเราจะเจ็บจริงไหม จะเจ็บจริงไหมจะเจ็บมากมายขนาดไหน เดี๋ยววันที่31จะรู้แล้วก็ถ้าเผื่อหลังจากนี้ไปจะไม่มีภาพพี่มากันเยสลงซ้อม ก็ไม่น่าแปลกใจนะ อาจจะมีการเรื่องเหลี่ยมกันบ้างแหละไม่รู้ความคิดผมนะ มาในรายที่พูดถึงเมื่อกี้3คน ทั้ง3คนน่ะทั้งลิสเดลสันทั้งเอมิลสมิธโลรวมถึงทางเอ็ดดี้เอ็นเกเทียเนี่ย ก็ต้องรอดูครับว่าใน10แมตช์ที่เหลือกับในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกที่เหลือเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่า จะมีโอกาสได้ลงปล่อยของไหมเพราะว่าต้องยอมรับนะครับทั้ง3คนตอนนี้โอกาสในลงสนามน้อยมากๆน้อยมากๆที่โดยเฉพาะตอนนี้กองกลางเรานะพูดง่ายๆแน่นไปหมดเลย ที่เด็กดิคันไลซ์นะครับกัปตันเอเรนการ์ดพี่จอจินโยใช่ไหม3ตัวหลักละพี่โทมัสปาเต้ก็มาแล้วนะครับโมเมดเอเลนี่ก็อยู่นะแล้วก็ในรายของฟาบิโอวิล่าก็ยังมีตอนนี้มี 5-6 คนนะ 5-6 คน บุกโยซาก้ากาเบรียลมาเตลี่นะครับนะคลายฮาแวตเลโดทอสซาโอ้โห มันดูแน่น มันดูแน่นทั้ง3คนนะสมมุติว่าใน10แมตช์ที่เหลือเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลง ไม่มีโอกาสได้ลงไปพิสูจน์ฝีมือลงโชว์ฟอร์มผมว่า ใน ปีหน้าเนี่ย คงจะต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างสำหรับ3คนนี้นะครับ ยืมตัว ขายขาด มีอยู่2อย่างเนี่ย ยืมตัวขายขาดนอกจากว่าโหแสดง ฝีมือในการซ้อมอะไรให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นมาอันนี้ พูดแบบวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับยังเป็นจริงหรือไม่จริงไม่รู้ นะถามว่านักเตะผมอยากให้อยู่ทุกคนแหละ แต่ในเมื่อถ้าเผื่อสมมุติว่าอยู่ไปแล้วอย่างลิซันจะมีโอกาสลงไหมต้องรอบุกโยซาก้า เปลี่ยนตัวออกถึงจะได้ลงนะครับในรายของ เอ็ดดี้เอ็นเกเทียตอนนี้ก็ไหนเราก็มีทั้ง พี่คายฮาแวต พี่คายเบนเชซุสอีกก็ อยู่อ่ะแล้วเดี๋ยวมีข่าวกับกองหน้าอีกแล้วตัวเลือกของเอ็ดดี้เอ็นเกเทียจะอยู่อันดับไหนอ่ะ เขาก็ต้องคิดแล้วล่ะนะครับ เอมิลสมิธโลอีกกองกลางตอนนี้โอ้โหแน่นหมดเลย เนาะ เลโดทอสซาก็เล่นได้ ตัวของคลายฮาวเวตก็เล่นได้เจ้าฟาวิโอวิเอล่าก็เล่นได้แล้วยังมีโอ้โหแล้วเขาจะเป็นตัวเลือกอันดับไหน นี่แหละสิ่งที่3คนเนี่ยคงจะต้องคิดแล้วว่าจะเอายังไงต่อแล้วสโมสรบอกว่าพี่เอดู ตัวถึงพี่มิเกลเตต้าด้วยก็ต้องคิดแล้วล่ะว่า จะทำยังไงกับ3คนนี้ จะทำยังไงกับ3คนนี้ปล่อยยืม หรือไม่หรือว่าขายเลยเพราะทั้ง3คนนี้นะครับ ทั้ง3คนนี้เป็นที่สนใจของหลายสโมสรมากๆเป็นที่สนใจหลายๆสโมสรมากๆทั้งลิสเนลสันทั้งเอมิลซิมิโลนิวคาสเซิลก็มีความสนใจเอ็ดดี้เอ็งเทียครับแอสตันวิลล่าในตัวของอูไนเอเมรี่ก็มีความสนใจตัวของเอมิลสมิธโล นี่แหละเพราะนั้น ถามใจผมนะ ถ้าเราต้องการ ปีหน้าผมว่าศึกมันจะหนักกว่านี้ไม่รู้ปีนี้มันจะจบอยู่ที่ตรงไหนไม่รู้จะจบด้วยแชมป์ไหมหรือว่าจะจบด้วยอะไรหรือจะว่างเปล่า ไม่รู้แต่ปีหน้ามีการเสริมทัพอีกแน่นอน มีการเสริมทัพอีกแน่นอนเราไม่หยุดอยู่ตรงนี้ครับผมว่าเขารู้ ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเราเรามีตรงไหนควรจะเสริมตรงไหนที่ตอนนี้ ที่มกราไม่มีการเสริมเพราะว่า ไม่อยากจะให้เรื่องของการที่ งบดุลบัญชีต่างๆให้มันดูแดงเวอร์ไปกว่านี้ เลยไม่อยากจะใช้เงินไงเงินมีแต่ไม่อยากจะใช้เงิน นะเอาที่เหลือแล้วก็แต่งงบดูแลแล้วส่งให้กับทางสมาคมให้มันเคลียร์ไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าตอนปิดฤดูกาลว่ากัน นะเมื่อถ้าเกิดมีนักเตะใหม่เข้ามาโอ้โหยิ่งทั้ง3คนนี้ยิ่ง แล้วถ้าเกิดศูนย์หน้าเข้ามาเนี่ยคนหนึ่งนะเอ็ดดี้เอเดียจะกลายเป็นอันดับ4เลยอ่ะโอ้โห ตัวเด็กเองเขาก็อยากที่จะแสดงฝีมือเพราะฉะนั้นใจเขาใจเรานะครับ ผมว่า3คนนั้นน่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะขายนะ และผมว่าขายได้เงินด้วย งั้นคนละ 30-40 ล้านก็ถือว่าโอเคอ่ะใช่ไหมอันนี้พูดแบบตรงๆนะพูดแบบตรงๆนะครับก็เดี๋ยวใครคิดเห็นยังไงก็ว่ากันในทีมการแข่งขันมันจะสูงมากๆยิ่งขึ้น สูงมากๆเลยนะครับหรือพี่ต้าอาจจะอยากจะเก็บไว้เมื่อคุยกับนักเตะลงตัวอะไรแล้วเอ้ยลงเก็บไว้เป็นอะไรลงแล้วลงพิสูจน์ฝีมือ ก็ว่ากันนะใช่ไหมแต่ว่าถ้าการคาดการณ์ผมว่า3คนนั้นนะ คงอาจจะต้องหาทีมใหม่เพื่อที่เพราะตัวเองอายุมากขึ้นเรื่อยๆ นะเพื่อที่จะได้ลงได้เตะอย่างสม่ำเสมอนะครับหรือว่า อยู่ที่การพูดคุยนะถ้าเพื่อเห็นการอนาคตก็คงจะต้องปล่อยนะครับนี่คือการคาดการณ์คร่าวๆนะสำหรับ3คนมันทำให้นึกถึงไง นึกถึงฟอร์มการเล่นเฮ้ยไอ้3คนนี้มันหายไปจริงๆอ่ะ ลงมาแป๊บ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 แต่ลงมาแล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันวูบวาบวูบวาบนี่มีสมิธโลหน่อยที่ลงมาแล้วแบบมีโอกาสได้ยิงมีโอกาสได้หาจังหวะนะครับแต่มันก็ยังไม่เป็นใจเท่าไหร่นะ ผมเข้าใจทุกคนมีความรักนักเตะของเราทุกคนแหละลิสเนลสันเองก็มีคุณอเนกอนันต์ยิงประตูเราช่วยเราช่วยชีวิตเราหลายครั้ง ในรายของเอ็ดดี้กาเทียก็ลงมายิงประตูนาทีบาปให้เราหลายครั้งเหมือนกันโชว์ฟอร์มแฮตทริกให้เราหลายครั้งเอมิลซิมเปโลก่อนหน้าที่จะบาดเจ็บนะฤดูกาลหนึ่งก็ยิงไป10กว่าลูกใช่ป่ะ มีอยู่ฤดูกาลหนึ่งอ่ะ ฤดูกาลไหนสองฤดูที่แล้วใช่ไหมที่ไปยิง10กว่าลูกเหมือนกันแต่ว่า ก็เจออาการบาดเจ็บมันก็จะทำให้พอบาดเจ็บปุ๊บ ตัวเองก็ต้องพะวงกับเรื่องบาดเจ็บคนอื่นก็แซงขึ้นมาคนอื่นนักเตะคนอื่นก็สามารถทำผลงานได้ดีตัวเองก็บาดเจ็บแล้วก็กลับมาตอนนี้มันยังไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นก็ต้องลองดูแล้วกันครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับอยู่ที่การตัดสินใจของเขาทั้ง3คนแล้วก็ตัวของพี่เอดูกัสปาแล้วก็พี่มิเกลอาร์เตต้าด้วยนะก็ตามลุ้นตามเชียร์เราต่อไปนะครับแต่เรามาดูผลงานใน10นัดที่เหลือก่อนว่าทั้ง3จะมีส่วนร่วมกับทีมได้มากขนาดไหนนะครับในขณะที่เซดริกโซเลสโอกาสที่จะไปตุรกีมีสูงมาก นะเซดริกโซเลสไปตุรกีมีสูงมากพี่บังโมเมดเอลนี่หมดสัญญาปีนี้ก็คงจะจบแล้วแล้วก็คงจะต้อง ไปดูแลเรื่องอะคาเดมี่ของตัวเองที่เปิดอย่างเป็นทางการแล้วตรงนั้นมากกว่านะครับก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะอ่ะเย็นนี้ถือว่าสำคัญ นะผมเคยพูดแล้วนะตั้งแต่ตอนไหน EP นู้นละ ถ้าเผื่อนายกสมาคมยังไม่เปลี่ยนโค้ชยังไม่เปลี่ยนผมจะไม่พูดถึงทีมชาติไทยอีกเลย แต่นี่หลังจากที่ มาดามแป้งนะได้เข้ามาเป็นนายกสมาคมรู้สึกอะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มันจะเป็นช่วงฮันนีมูนสวีทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นได้ชัดคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังพอนายกสมาคมคนใหม่เข้ามาเฮ้ยทำไมมันจัดการได้เลยวะหลายคนบอกว่าเขามีตังไงแล้วผมก็คิดสมาคมไม่มีตังเหรอวะ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนี่เป็นสมาคมที่ มีรายได้สูงนะ แต่ทำไมมีเรื่องความติดค้างนักเตะเรื่องซีเกมนักเตะค่าเหนื่อยยังไม่ได้คนละแสนกว่าบาทอะไรยังไม่ได้แต่พอมาดามแป้งเข้าไปปุ้ง เงินเข้าบัญชีทุกคนเรียบร้อยแล้วงงไหม ในบอลที3ลีก3ของเราเพิ่งมีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นเงินไม่ได้รับค่าการสนับสนุนพอมาดามแป้งเข้าไปปุ๊บ เคลียร์ปัญหาได้หมดเลยก็เลยทำให้นายกสมาคมคนเก่าเราทำอะไรอยู่วะ <laughs> แล้วทำอะไรอยู่วะ นะก็เลยทำให้หลังจากที่เปลี่ยนโค้ชก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเปลี่ยนโค้ชแล้วนะเป็น มาตาอิชิระอิชิอิชิ อิชิมาทาดาอิชิก็ ถือว่าเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่งครับเพราะว่าเขาคลุกคลีกับ นักเตะไทยหลายคนแล้วก็ทำทีมไทยลีกได้แชมป์นะทั้งบุรีรัมย์ใช่ไหม แล้วก็เป็นคนมีฝีมือและ ที่สำคัญคือเขา นำทีมชาติไทยไปสู้เอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่กาตาร์ได้แบบมีทรงได้แบบน่าลุ้นน่าเชียร์จริงๆหลุดเข้าไปถึงรอบ16 ทีมสุดท้ายได้แล้วก็แพ้ซาอุดิอาระเบียแบบหวุดหวิดจริงๆ2-1ด้วยรูปแบบการเล่นที่ ควรที่พวกเราจะกลับมาเชียร์อีกครั้งหนึ่งนักเตะวิ่งสู้ฟัดนักเตะชุดเดิมเลยแต่ทำไมพอเปลี่ยนระบบพออะไรใส่วินัยเข้าไปเพิ่มเติมปุ๊บเนี่ย มันน่าเชียร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็น ทัพช้างศึกตอนนี้อยู่ที่โซลแล้วเรามีเตะ ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่3หลังจากที่นัดแรกเปิดราชมังคลาแพ้จีนแบบไม่น่าแพ้โอเคจ้างแม่งไม่พูดถึงนะแล้วเราบุกไปชนะสิงคโปร์ได้ แมตช์นี้เราจะเจอกับ <laughs> เกาหลีใต้ครับ ที่มีทั้งบาซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายเลยอ่ะทั้งไอ้ซอนเฮงมินทั้งซินเฮงมอน <laughs> นะหลายคนนะครับไอ้หลีทั้งหลายอ่ะนะแต่มีหลายคนบอกว่าเกาหลีกิมจิทำอะไรก็อร่อยใช่ไหมโอ้โหมั่นใจขนาดนั้น <laughs> ฟังนักเตะนะครับสัมภาษณ์นะผมก็เขามีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่านักเตะก็ทำดีที่สุดแต่เราต้องยอมรับว่าคลาสของเรา ranking ของเรา มันห่างนะก็สิ่งที่อยากจะเห็นคือสู้ให้ดีที่สุดครับที่เหลือเป็นโบนัส ที่เหลือเป็นโบนัสนะสู้ให้ดีที่สุด อย่างแมตช์ที่ เปิดหัวของอิชิอิที่การไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นที่เราแพ้ 5-0 น่ะ นึกออกป่ะเฮ้ยแต่มันเป็นการแพ้ 5-0 ที่เรามีความรู้สึกว่าทำไมเรามีความหวังวะ ทำไมแพ้ 5-0 แบบมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะโทษนักเตะมีความรู้สึกว่านักเตะแม่งสู้เต็มที่ทำไมมันเป็นแบบนั้น นึกออกป่ะ นักเตะมีความสู้นักเตะมีระบบมีอะไรให้เห็น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขามีนักเตะอาชีพหลายคนนะครึ่งแรกกับครึ่งหลังอ่ะนะครึ่งหลังก็ส่งตัวจริงโอ้โหลงมาเราก็เลยทำให้เราโดนไป5ลูกนะครับแต่ว่าวันนี้ นะหลังจากที่เราได้รวมทีมกันยาวๆนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ ทำให้ดีที่สุดครับที่เหลืออะไรที่มันเป็นความเกินความคาดหมายถือว่าเป็นโบนัสให้กับแฟนบอลชาวไทยแล้วกัน 6 โมงเย็นฟุตบอลโลกรอบเลือกครับ qualify เกาหลีใต้เจอกับทีมชาติไทยนะหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันจะกลับมาเตะที่ราชมังโอ้โหก็ตามลุ้นกันอีกทีนะครับก็ส่งกำลังใจไปเกาหลีใต้กันเยอะๆนะไปเชียร์น้องๆหนูๆ <laughs> น้องๆให้สู้กับเกาหลีใต้ให้สมศักดิ์ศรีช้างศึกไทยละกันนะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuayด้วยเป็นกำลังใจให้TeeHuayด้วยละกันครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดี พี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้ครับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยวเทปวันนี้เดี๋ยวต้องตัดต่อนะเพราะว่าช่วงแรกถูกตัดไปอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับก่อนไปขอกระดกหมดแก้วก่อนเนาะ สวัสดีครับ